เริ่มจะแบบมีการแบ่งแยกดินแดนกันแล้วก็ เริ่มเกิดสงครามเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้กัน แล้วเขาก็จะแบ่งเขตอย่างนี้เลย เขาเปรียบเทียบดูจำนวนทหารของเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้จำนวนรถถัง เครื่องยิงต่อสู้อากาศยานปะ เนี่ย ต่างกันเยอะมากเลยนี่ก็เครื่องบินรบนี่ก็เรือโอ้โหต่างกันเยอะมาก
남측 준비에 박차를 가했다.
เนี่ยพอมาถึงตรงเนี้ย เขาตีล่นมาอย่างนี้เลยนะ คือจนเหลืออยู่แค่เนี้ยติดจะไปติดอยู่กับปูซานอยู่แล้วอ่ะ นี่คือจินจูโดนไปแล้วเนี่ยเห็นไหม และนี่ครับ ธงชาติไทย เพราะว่าประเทศไทยก็ส่งมาช่วยเหลือประเทศเกาหลีใต้ มีภาษาไทยด้วยนะราชอาณาจักรไทยส่ง